อือหือ
ก็จะตึงๆหน่อยนะสามใจสี่
ทำไมพี่ สามเจ็ดสี่
Hostiles dropping into the area.
นอน
Watch the skies.
ค้างอ่ะ
Targets are up. Get to work.
แย่ว่ะ
ได้ปะฟื้นปะ
หลอนจริงหลอนจริง
Hostile counter U A V overhead.
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บปืนผิดเก็บปืนผิด
ใครเอาโดรนมา เอ้ยมี perk ให้ซื้อด้วยลืมเลยเนี่ย
ใช่ใช่มีปืนให้ซื้อ ตอนแรกว่าจะหาก่อนเดี๋ยว น่าจะซื้อเลย
ซื้อเลยดีกว่า
เดี๋ยวนี้ airdrop มันไม่ค่อย drop แล้วไงพี่ มัน drop perk แทน
อ้าวแล้วที่เราทำไว้อยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ก็ไอ้ที่เราเก็บเก็บนี่ก็ไอ้ที่เราทำไว้นะ
อืม
Target right here.
อ่าฮ่าเข้าไปในบ้านแล้วจ้า
Friendly airstrike in the A O.
ชาร์จแม่ง เลยเดี๋ยว
airstrike เดียวอ่ะอุ๊ยใช้ไม่ได้
มีคนใจก่อนนะดิเฮ้ยรถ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 ใคร
ผมกดผมกดไปแล้ว
มันขี่รถลงมาปะ
ใช่ใช่น่าใช่เลย
หน้าผมเลยหน้าผม
ไม่เห็นข้างบนก็มี
Target marked.
โหมันยิงกันอยู่
ล่วงล่วงล่วง
โอ้โหศพบินเลยอะ สวยดิอย่างเงี้ย
เหมือนไม่เหมือนมีคนอื่นอีกปะ
มีอีกมีอีกมันมันยิงกันอยู่ข้างบน
และไอ้ตัวไหนมันเอารถลงมาวะเนี่ยไม่เห็นเลย
ก็น่าจะวิ่งอยู่แถวนั้นแหละพี่ว่านะ นั่นไง เห็นด้วยเหรอ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เกาะแตก อืมอยู่แถวป่านั่นแหละเนี่ยแถวนี้แหละ
Roger that.
ป่าเยอะจัง
มีมีมีข้างบนข้างบนมีอีก
Requesting close air, target marked.
airstrike ไม่โดน
เอ้าเมาส์ค้างนี่ทำไงอ่ะเอ๊ะว่า
ไม่ทราบครับ
ไปไหนละ หาย
มีมีมีไอ้ตรง mark mark เหลือง mark เหลือง
อ๋อ อยู่หลังต้นไม้เดี๋ยวมุมพี่อับ ไม่เห็นครับ ตรงนี้ไม่เห็นครับ บวกแล้วบ่
หาอยู่หาอยู่ แถวๆนี้แหละเดี๋ยว
อ่าส่องให้
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
เจอไหม
ไม่เจอไม่เจอไปไหนวะ
ไป ไปล่างแล้วมั้ง
เดี๋ยวเช็คเช็คเนี่ยเช็คเนี่ย
Watch for threat.
เมื่อกี้เห็นมันวิ่งลงมาอยู่เลยไปไหนของมัน
อ๋อไอ้แล้ว
วิกลอยใช่
airdrop มี airdrop มี
มีคน
มีคนมีคนอ๋อ
ไปยัง
ยังอยู่อยู่
อ๋อหลบมุมอยู่ในกล่องเหรอ
อยู่โดดโดดโดดลงล่างไปโดดลงล่างไป อยู่ข้างบนตัวนึง โอ้โห
วิ่งมาปั๊มละวิ่งมาปั๊มละวิ่งมาปั๊มละ
ไอตัวตัวโดดโดดไปซ้ายน่าจะเข้าปั๊มอ่ะเอ้ยน่าจะเข้าห้างไป มาหน่อยมาหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
อยู่ข้างในเหรอ
นอนอยู่เนี่ยเมื่อกี้
Throwing Semtex.
ล้มล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
Look around.
ล่วงสอง หมดยัง
เดี๋ยวหมดมั้ง
เฮ้ยข้างนอก
มันร่วงอ่ะมัน
ข้างนอกข้างนอก
โอเค มีไหม
เมื่อกี้มีคนกด ยู เอ วี อ่ะ
กดผิดกดผิดกดผิด
เฮ้ยหน้ากากหน้ากาก หมดแล้วมั้ง
ขอหน่อยละกัน
อันนี้แหละมั้งที่ยิงเราตรงเนี้ย
เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ น่าจะไอ้นี่แหละ เนี่ยมันมีอะไรเขียวๆนะลองปาดู
เข้ม
ดูซิอะไรจะตกลงมา อ๋ออ๋อเรียกโดรน เฮ้ยก๊อฟมาโดรนมาว่ะ
Moving this way.
โดรนบ่
ก็โดนไปทำอะไรอ่ะเฮ้ย
อุ้ย
Gas is inbound.
โดนดอทก้า
Marking new safe zone.
จะได้
ไหนดูดิไหนดูดิไหนดูดิ
ซื้อซื้อปืนได้เลย
ขอชมหน่อยขอชมหน่อย ข้างหน้าเราโดดลงเนี่ย
Friendly U A V online.
Target spotted.
อ๋อโอเค
เมีย
ใช่จ้า ตรงที่พี่มาร์กอะ
Enemy U A V active.
ทาง เที่ยงมา
Enemy U A V overhead.
ข้างหลังข้างหลังมาข้างหลังมา
อ๋อเห็นแล้ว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 
Down one.
เอาไปแดกอีกอันนึง
Requesting fire mission. Target marked.
Copy that. Mortar strike inbound.
วิ่งไปแล้วมั้ง
เลเซอร์ใครวะเนี่ย
ได้ไหมเกาะแตก ไฟไหม้
Enemy counter U A V is active.
ไฟไหม้ผมเองพี่
โดนไม่โดน ว่ะ
No hit. Shots.
Our mortar strike is inbound.
ใส่ผิดที่ไว้
Enemy
ไปไปเราเข้าเมืองนี่
ดูเวลา
บ้านโน้นน่ะมีคนยิงกันนะ
Closing. Get to the new safe zone.
เจนอย่าเพิ่งไปเถียงมันเดี๋ยวเราเราต้องปีนแล้วนิ่งขึ้นข้างบนให้ได้ยังยังพร้อมยังพร้อมยัง
ตึกนี้บ่
ทีนี้ตอนนี้อู้
แฟดปึ้มหน้าแตก
โอ
โอ้โห
้ เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยพี่ก๊อฟโดนแล้วนอนโดนแล้ว
Nothing.
หลังหลังหลังไอ้ที่นี่โดดจังดีจังเลย
สวย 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 สวย
Is in the gulag now. If they survive, they redeploy.
อ่ะ พีเชียด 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 พีเชียดเราใช้
<laughs>
หนอนเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
นอนไม่รอด
น่าจะเงียบอยู่นะตอนนี้
โอเค
รอคนลง
เอา
ต้องเก็บโค้ดไว้ให้หนอนไหมได้มั้ง
โอ้ได้มอท่ามาอีก เยอะจังของเล่น พีเชียด ฮะ
Squad mates redeploying to the A O.
เอ้า ออกได้ซะเลย
เอ๊ <coughs> ไปไปไปรีบรีบลงเลยรีบลงเลยเพราะว่าวงจะบีบแล้วหัวปักมาเลยกองนอนอยู่นี่
ของเต็มเลยลงมา อืมอืมโอเคอะพอใจยัง
แจ๋วฮะ
<laughs>
Enemy U A V active. Hostile counter U A V overhead. Gas is closing in.
ให้ไวให้ไวให้ไววิ่งวิ่งวิ่งไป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 ข้ามสะพานอีกข้ามน้ำอ่ะ
พี่ว่ายน้ำไปเลย
Advise you move to the safe zone now.
นอนให้ไวเร็ว
เฮ้ยประเภท
แรงนะเนี่ย
แล้วเราผ่าน airdrop ด้วยดิ
ขึ้นตรงไหนวะ โห
บวกกันด้วยพี่ให้ไวให้ไว
เดี๋ยวเดี๋ยวโห ตรงหน้า วิ่งมาหาเราข้าง
Taking effective fire.
ขวาขวาขวา
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
หืมเยอะจัด
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
Enemy dropping into the A O.
นอนตามมาตามมาข้างหลังมีอยู่ เข้ามาเข้ามา
เข้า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 มามามา
นะฮะตามมา
มันคงวิ่งตามเรามาดูแล้ว นี่ไง
ไหนไหน
Gas is moving in. New safe zone
โอเคโอเค
หน้าบ้านเรามีนะหน้าบ้านเรามีนะ
โอเครู้เรื่อง ใช้เลย
Mortar strike is inbound.
ไป airdrop หน้าผมเลยเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ ตรงไหนอู้
โดนไหม โดนไหมโดนไหมพี่เรียกพี่เรียกพี่เรียก
ไม่ไม่โดนยิงโดนยิง
เอาเหรอ มันดักอยู่ข้างกำแพง
ต้องออกต้องออกต้องออกข้างหลังอะ
Gas is moving.
ไปดิ
Head to the safe zone now.
นอนตามมา
ตามมาดีครับ
แม่งหน้าหน้ากากหมดพอดี
ต้องหาใหม่อีกอันละ
Ten remain. You're nearly done.
สวย
ตรงนู้นนัว
แม่งกองกระสุนกองกระสุนเก็บมาหน่อย โอเค ต้องต้องไปต้องไปต้องไปหลังนี้นะ
Moving this way.
มา ใกล้แล้วใกล้แล้ว น่าจะ
ขึ้นมาขึ้นมาชั้นสองชั้นสอง
ถ้าเล่น safe safe นี่ชนะแล้วน่ะ เดินเดินเดินอย่าแรงอย่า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 เดินแรงอย่าเดินแรง ข้างล่างปะทะอยู่
มีมีข้างหน้ามีข้างหน้า
โอ้โหแม่งบวกกันแบบจากยอดเขาเลยเหรอนี่ตึกนี้ มาร์คฟ้า มาร์คฟ้าน่าจะมาตึกเนี้ย
You've got gas inbound.
Moving here.
Safe zone relocated.
โอ้โหแล้ววงเป็นใจมันด้วยนะ
เออผมผมอยู่ดาดฟ้าได้ผม
เจอไหม
เอ้ยนี่นี่ ล้ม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  โอเคลงหนึ่ง
Fire over here.
สวย
ล้มแล้วนะผมตามไปแล้วนะ
สวยครับ
ต้องไปต้องไปต้องไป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 
เฮ้ยโอ้โห
มาวิ่งมาวิ่งมา อือหือ
หนักว่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาอู้
ได้เปล่าได้เปล่าบนหลังคามีบนหลังคามี
ได้ได้ได้ตรงนี้ดึงได้ โดนระเบิด
Semtex out.
ข้างในนี้มีทัน
เข้ามาเข้ามาเข้ามาหน่อย
Requesting close air, target marked.
ข้างในนี้มี ที่พี่อัดมอต้าใส่อ่ะ ข้างบนข้างบน
Moving here.
รู้อยู่รู้อยู่
ได้เปรียบด้วยนะ
Taking effective fire.
โอ้โห ชิบหายแล้วเพื่อนตามไม่ทัน
เข้าห้องไหนวะเนี่ย
Gas is inbound.
ข้างบนพี่ข้างบนนะ
ข้างบนใช่ปะ
โทษเดี๋ยวผมเติมต่อ
โอ้โหย
Find medical.
อือหื
ยากเลย
อ
Gas is inbound.
ไม่มันได้เปรียบจังวะ โอ้โห ยิงยิงฟรีเลย
น็อตน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งสู้ๆเนาะ เป็นแม็กเป็นแม็ก ซ้ายซ้ายซ้ายข้างหน้า เติมเกาะเติมเกาะเติมเกาะ อื้อหือ
โอ้จะหยิบหน้ากาก
เกือบแชมป์แล้ว
อืม นิดเดียว
นี่มาสามจ่ายสี่แล้วเนี่ย
โอ้โห เกือบได้ขึ้นแล้ว ที่สอง
Give it to me like.